สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราทำเกี่ยวกับลัคนาราศีมิถุนนะคะมิถุนนั่นเองนะคะหรือคนที่เกิดราศีมิถุนจะเกิดอะไรนะคะ นะคะลัคนาราศีมิถุนสัญลักษณ์เป็นคนคู่นั่นเองนะคะทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านดาวราหูเข้าสู่ราศีกุมราศีปีกว่าคุณเจอวิบากกรรมสาหัสสากรรจ์นะคะแบบว่าทำตัวแบบว่าจะไม่ดีก็ดีจะ ดูจะดีก็ไม่ได้ดีสุดนั่นเองนะคะที่ผ่านมานะคะราหูนะคะเข้าสู่ภพวินาศของคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดมิถุนนั่นเองนะคะนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะเมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่นะคะราศีกุมขึ้นอะไรขึ้นกับคุณสำหรับคนที่เกิดนะคะราศีมิถุนก็เป็นธาตุลมเหมือนกันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะสำหรับคนที่เกิดมิถุนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะมาค่ะ จ้าตี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางสิ่งบางอย่างมันถึงเวลาแห่งการนะคะบางสิ่งบางอย่างมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรมสักทีนี่คือ The Justice ค่ะนะคะความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วนะคะวิบากกรรมที่คุณเจอมาตั้งแต่ปีนะคะเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะคะทุกคนนะคะเพราะเราก็เกิดราศีมิถุนด้วยนั่นเองนะคะตั้งแต่ปี 66 ตั้งแต่ปี 66 มานะคะตุลาปี 66 นะคะการเปลี่ยนแปลงมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงโอ้โห นะคะตั้งแต่ ปี 66 มาชีวิตของคุณเหมือนจะดีก็ไม่ดีสุดนะคะแต่ว่าวิบากกรรมคุณก็ได้ผ่านชีวิตนับจากนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นเพจออฟ คุณเป็นคนที่มีนะคะความสุขสร้างความสุขคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆเลยเพจออฟครับนับจากนี้คุณจะได้รับความสุขคุณจะเติมเต็มความสุขเพราะอะไรคะเพราะอีกไม่นานนะคะ พฤหัสจะย้ายค่ะเข้าสู่ราศีมิถุนอย่างเต็มตัว มิถุนนะคะจะเป็นคนที่ดวงดีแบบไม่คาดฝัน มิถุนเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่นะคะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนอย่างเต็มตัวในวันที่ 13 นะคะคุณจะโชคดีแบบไม่คาดฝันแต่อันนี้เราดูว่าลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนเมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ นะคะ ราศีกุมนะคะ การเปลี่ยนผ่านของคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะ ถ้าใครมีคดีความคุณจะได้รับความยุติธรรม มันจะเกิดทุกคน คุณจะ balance นะคะ ช่วงนี้อีกไม่นานนะคะ ชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขนะคะ คุณอยากปรารถนาอยากได้บ้านอยากได้รถ คุณจะมีคอนโดเป็นของตัวเอง คุณจะ balance รายรับรายจ่ายของคุณได้เสมอ คุณจะมีความสุขเหมือนคน คุณยืนอยู่บนตึก อยู่บนคอนโดนะคะ ที่มีความสุข คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของคอนโดก็ได้นั่นเอง นี่คือนะคะ สิ่งที่ดาวราหูเคลื่อนย้ายออกไปจากชีวิตคุณ ตำแหน่งของคุณ การงานของคุณนะคะ การเงินของคุณนับจากนี้ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้ดี การพลิกผันชีวิตนั่นเอง ชีวิตของคุณจะมีการพลิกผันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะดาวราหูเป็นเหมือนคล้ายๆ ดาวราหูก็คือเงาเงาเข้ามาสู่มิถุน มิถุนคุณจะต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ การติดต่อสื่อสารหรืออยู่งานเบื้องหลัง มันถึงเวลาที่คุณจะออกมานะคะ เป็นผู้อยู่เบื้องหน้าแล้วนั่นเอง ดวงดาวของคุณกำลังจะเจิดจรัสต่อค่ะ Knight of Swords ความสำเร็จมาด้วยความพยายามนะคะ คุณเป็นคนที่ชาวธาตุลมเนี่ยคิดแล้วไม่ทำคุณมิถุนเนี่ยบางสิ่งบางอย่างคิดนะ แต่ไม่ทำ ถ้าคุณอยากให้สำเร็จคุณจะต้องลงมือทำ แล้วความสำเร็จนั้นจะมาถึงคุณอย่างง่ายดาย เพราะว่าคุณเป็นคนสองบุคลิกนะคะ เป็นคนสองบุคลิกของคนมิถุนนั่นเองนะคะ ให้ดูเลยว่าคุณเป็นคนสองบุคลิกนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือความสำเร็จต้องมาด้วยความพยายามของคุณ คุณจะเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่นะคะถ้าไม่ปล่อยให้อารมณ์ของคุณนะคะ มาทำร้ายนะคะ ถ้าไม่ปล่อยให้อารมณ์เป็นไปตามอารมณ์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่างเงี้ยค่ะ คนมิถุนจะเป็นแบบนี้ เอ้ย ให้พร้อมเสียก่อน ให้หา จะมีข้ออ้างตลอด คนมิถุน เราเป็นค่ะ อยากจะทำอันนี้ เดี๋ยวก่อน รอก่อน สุดท้ายไม่ได้ทำ อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือคนมิถุน เรารู้นิสัยเราดีค่ะ เพราะฉะนั้นคนชาวมิถุนเนี่ยคิดจะทำนะ แต่บางทีก็ไม้หลักปักขี้เลน ไม่ทำสักที มีแต่คำว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน และนี่คือถึงเวลาคุณแล้ว ราหูมากระตุกตัวคุณ มากระตุกปีกนกคุณ ให้คุณได้เป็นผู้สู้แห่งชีวิตต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ราหูมากระตุกชีวิตคุณ ราหูมาเสพสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะ Three of Cup คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขครั้งใหม่ Three of Cup นะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับตลอดทั้งปีการพลิกผัน ไม่มีคำว่ารอก่อน ไม่มีคำว่าพร้อมสำหรับชาวมิถุน คุณต้องลงมือทำเท่านั้น เพราะคุณเป็นคนที่ นะคะ อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำคิดแต่ไม่ทำนี่แหละค่ะ คือข้อเสียเราก็เป็นเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณจด list รายการนั้น ถ้าคุณคิดคุณจะไม่ได้ทำแต่ถ้าเมื่อคุณจดลงกระดาษ คุณจะได้ทำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ค่ะ เราแก้นิสัยของเราด้วยการเขียนไว้ก่อน แล้วว่าเขียน list ไว้เลยค่ะนะคะ แล้วเราจะได้ลงมือทำแต่ถ้าคุณคิดอ่ะคุณจะไม่ได้ทำนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดมิถุนนั่นเองนะคะ Three of Cups เตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะ ราหูเข้าสู่ราศีกุม เข้าสู่ราศีธาตุแม่ของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ King of Swords King of Swords อันนี้นะคะ เราจะบอกว่าคนที่เกิดราหูนะเอ้ยคนที่เกิดมิถุนนะ เป็นเพศสองเพศนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นเนี่ยค่ะนะคะ เป็นคนคู่ไม่ใช่เพศสองเพศ แต่เนี่ย King of Swords ทำไมเป็นรูปผู้หญิง นะคะ King of Swords เพราะเราบอกแล้วว่าราหู มิถุนเป็นเพศสองเพศ King ในสำรับนี้จะมี King ทั้งผู้ชายและ King ผู้หญิง King of Swords ถ้าคุณเป็นผู้หญิงดาวจรัสมากเลยค่ะนะคะ ทักษะความสามารถของคุณนะคะ ถึงจะเป็น King ผู้หญิงนะ เป็น King ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงคุณจะประสบความสำเร็จ ความเจิดจรัสดวงดาวมาสู่คุณแล้วอำนาจวาสนาบารมีมาถึงคุณแล้ว ถ้าคุณเป็นผู้ชายในร่างผู้หญิง คุณก็จะมีความเจริญเจิดจรัสดวงดาวแห่งแสงสว่างราหูมาเพื่อกระตุกชีวิตคุณ ให้คุณมีความเจริญมากยิ่งขึ้นบารมีของคุณมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ จากนี้ไปชีวิตของคนที่เกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะ เตรียมตัวรับความสุขบารมีมาถึงคุณแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณการงานจะโดดเด่น King of Wands นะคะ การงานคุณจะโดดเด่น คุณจะเฟื่องฟู ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับดอกไม้ ดอกกุหลาบหรืออะไรก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณมีแต่ความสุข คุณจะได้เดินทางไกล คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดมิถุนนะคะ คุณจะทำงานกิจการอะไรก็ตามแต่นะคะ นี่คือ King of Wands King แต่เป็นผู้หญิงนั่นเอง ผู้หญิงก็สามารถเป็นจักรพรรดิได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคนหรือเป็นผู้ชายในร่างผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เกิดราศีมิถุน หรือลัคนามิถุน นับจากนี้ที่คุณเป็นคนมีความอารมณ์ร้อนอะไรก็ตาม ชีวิตคุณจะใจเย็นลง และคุณจะมีนะคะ การรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา balance ชีวิตตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดใหม่ ผีเสื้อตัวใหม่ คุณนี่แหละคือราชาราชินีแห่งความสุขนะคะ ผีเสื้อคุณนี่แหละคือราชาและราชินีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อราหูเข้ามาสู่ ราศีกุมนะคะธาตุลมนะคะความสุขของคนเราชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนชีวิตคุณจะมีแต่พลิกผันเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำความสุขความรักก็จะหลั่งไหลเข้ามา Ace of นะคะ Ace of Cup นะคะรักครั้งใหม่ความสุขครั้งใหม่ปีนี้เป็นปีของคุณยิ่งนะคะเป็นปีของคุณตลอดทั้งปีเลยค่ะนะคะความสุขของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือชีวิตคุณล้วนๆนี่คือชีวิตคุณล้วนๆธุรกิจการงานของคุณ Knight of Cup นะคะความอุดมสมบูรณ์ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณเป็นนะคะผู้ชายคุณได้ขึ้นตำแหน่งคุณมีโรงงานธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นเจ้าสัวเป็นมหาเศรษฐีเพื่อจะก้าวไปสู่ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะนี่คือ Knight of Cup ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเจ้าสัวค่ะนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ความสุขความพลิกผันความรุ่งโรจน์เข้ามาสู่ชีวิตคุณของคนที่เกิดมิถุนเมื่อราหูเข้าสู่ ราศีกุม1ปีเต็มๆชีวิตคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ Judgment Judgment สิ่งที่คุณปรารถนานี่คือความสุขนี่คือคำพิพากษาจากพระราหูนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะหลังจากราหูเข้าสู่ราศีนะคะกุมมันจะดีขึ้นดีขึ้นสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอยากมีบ้านคุณอยากมีรถคุณอยากมีอะไรคุณจะชนะคดีความไม่ว่าอะไรก็ตามสิ่งที่คุณปรารถนา Judgment และ Justice คุณคิดดูสิคะมันมาพร้อมกันได้ยังไงเพราะฉะนั้น congratulation กับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนและคนเกิดราศีมิถุนด้วยนั่นเองนะคะถึงเวลาแห่งที่คุณจะได้ลงมือทำนะคะไม่โลเลไม่มีคำว่ารอก่อนอีกต่อไปให้ลงมือทำนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ Knight of Wands ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะดวงดาวของคุณเปลี่ยนดาวราหูเคลื่อนย้ายนี่คือ Knight of Wands เมื่อคุณดาวราหูเคลื่อนย้ายสู่ราศีกุม นะคะความสำเร็จก็จะกระโจนเข้ามาหาคุณเรื่องการงานความสำเร็จในเรื่องการงานจะกระโจนเข้ามาหาคุณในเดือนมิถุนายนความสำเร็จจะกระโจนเข้าหาคุณในเดือนมิถุนายนค่ะนะคะความสำเร็จทางด้านการงานคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างมิถุนายนค่ะทุกคนค่ะนี่คือเป็นเดือนเกิดของคุณนั่นเองนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อดาวราหูย้ายความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วการงานของคุณนับจากนี้คุณจะมีความสุขในด้านการงาน เพื่อถึงเวลาที่คุณจะเห็นช่องทางในการทำเงินทำงานของคุณแล้ว นี่คือ Page of Pentacles ถ้าคุณทำธุรกิจหวังจะทำธุรกิจสิ่งไหน ประสบความสำเร็จธุรกิจเกี่ยวกับดอกไม้ เกี่ยวกับความสวยความงาม คุณลงมือทำได้เลยค่ะนะคะสำหรับคนที่เกิดมิถุนนะคะ เกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับอุปโภคและบริโภคคุณทำเลยค่ะนะคะ ถามว่าคุณเคยทำอสังหาริมทรัพย์ แล้วใช่ไหมใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนับจากนี้ชีวิตคุณจะถูกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าคนที่มีครอบครัวนะคะ คุณสามีนะคะ คุณสามีคุณเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ครอบครัวของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นแม่ของลูกที่ดี แล้วเป็นภรรยาที่ดี คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เก่งทั้งงานบ้านงานเรือนบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง Queen of Pentacles การเงินของคุณนับจากนี้ คนมิถุนลัคนามิถุนการเงินของคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณเป็นคนคู่อยู่แล้ว ฐานะการเงินจะมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดี ให้คุณลงมือทำเท่านั้นจริงจังกับงานสักทีถึงเวลาที่คุณจะได้ลืมตาอ้าปาก คุณจะเป็นหนึ่งในตำบลนะคะ ที่ประสบความสำเร็จคุณจะเป็นคนหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดลัคนามิถุนหรือราศีมิถุนนั่นเองต่อค่ะ Three of Swords ปัญหาเรื่องความรัก ถ้าคุณมีปัญหาความรัก คุณเจอความรักหนักหน่วงมานานแล้วนะคะ นับจากนี้ความรักที่คุณเจอ มันจะมาลายหายสิ้น เมื่อคุณร่ำรวย คุณจะไม่มองเห็นค่าความรักอีกต่อไป จำไว้นะคะ คนเกิดมิถุนเนี่ยจะเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว เราก็เป็นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นฟื้นแล้วถ้าเวลารักใครแบบจริงจังทุ่มถวายหัว แล้วคุณก็เจ็บมาก คุณจะไม่อยากมีความรักอีกต่อไป แต่นับจากนี้คุณจะได้เจอคนรักที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนที่นะคะ เหมือนชีวิตคุณนั่นแหละค่ะนะคะ คุณเป็น Page of Swords ความสำเร็จของคุณความก้าวหน้า คุณเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว คิดแล้วต้องลงมือทำนะ คนมิถุนเนี่ยเราบอกเลยนะคะ นับจากนี้ความเจริญรุ่งเรือง คุณมีตำราชั้นดีในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ คนเกิดมิถุน Page of Swords นะคะ ความสำเร็จจะมาหาคุณ แค่คุณเริ่มก้าวนับก้าวที่หนึ่งกล้าเดินออกมาจากความกลัว แค่นั้นต่อค่ะ Two of ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้โลกใบใหม่ งานของคุณนับจากนี้เมื่อคุณลงมือทำอะไรแล้ว โลกใบใหม่ในชีวิตคุณ คุณจะได้ทำงานในโลกออนไลน์ และได้ทำงานในทั่วโลกนั่นเอง คุณจะได้มีการเดินทาง ไม่ว่าตอนกลางวันหรือกลางคืน โลกใบใหม่ คุณจะมีบ้านเป็นของตัวเอง คุณจะสร้างความสุขให้กับตัวเอง นะคะ คุณไม่ได้ทำงานแค่งานเดียว เราบอกเลย งานของคุณจะประสบความสำเร็จแบบนะคะ แบบเลื่องลือแบบมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่สำหรับคนเกิดมิถุนค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้เลยนะคะ The Death นะคะ ชีวิตใหม่ความสดใสของคุณจะมีออร่ามากยิ่งขึ้น ยิ่งราหูนะคะ ราหูเข้ามา The Death ชีวิตคุณที่เคยอ่อมเคยยมนะคะ เคยทุกข์ระทม จะเปลี่ยนเป็นมีชีวิตชีวา เหมือนดอกลิลลี่ เหมือนดอกกุหลาบ เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ที่จะเกิดในชีวิตคุณ ร่างใหม่นะคะ ร่างใหม่แต่เป็นอะไรที่ใหม่ๆในร่างเดิมนะคะ ชีวิตใหม่ในร่างเดิมนั่นเองนะคะ มหากรรมที่เลวร้ายของคนเกิดมิถุน คุณได้รับความยุติธรรมนะคะ ความสุขของคุณมาถึงคุณแล้วมีแต่ความสุขเข้ามาหาค่ะ คนเกิดมิถุน ราหูมาครั้งนี้มาไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างเหมือนครั้งที่แล้ว ราหูมาเพื่อสนองนิดให้คุณให้คุณได้รับแต่เติมเต็มความสุข Freedom ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณได้เกิดแล้วสำหรับคนที่เกิดมิถุนนะคะ ลัคนามิถุน การงานของคุณจะโดดเด่นแสงตะวันแห่งวันใหม่ นี่คือดอกตะวัน ดอกทานตะวัน ความสุขครั้งใหม่ การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง มีทั้งนะคะ King of Wands Queen of Wands ความสำเร็จแล้วก็ King of Swords Queen of Pentacles ความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นกับคุณเมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ การเปลี่ยนแปลงความสำเร็จการงานการเงินจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลงมือทำด้วยนั่นเองนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ